ถ่ายพุทธต้นไม้บัง
เออ
ไม่ใช่ถ่ายถ่ายแล้วด้วย
วัฒนา
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เออสบายมันก็สวย น่าทำร้านกาแฟไหม
อ๋อ สี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเราจะมาวัดพระขาวนะคะ
กาแฟ
นี่ไหม
ใช่ วัดเขาปางเลย
เออ
รถน้ำเงินนะมั้ง
วัดถ้ำเขาปาง
เฮ้ยไม่ใช่บ้านเขา บ้านเขา
อ่ะ อ่ะ
เลี้ยวซ้าย
แป๊บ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  กูจะเข้าหาเขาแหละ นี่ <laughs> บังเอิญเราไม่ใช่คนท้องถิ่นนะคะเราก็ตีไฟเลี้ยวแม่งแต่ไกล โอ
ไปต่ออีกหนึ่ง้จุดห้ากิโลเมตร
สวยจัง สวยนะ ขึ้นเขาแล้วไหมเนี่ย
ข้างล่างเขา เดี๋ยวจะขึ้นยอดเจดีย์ก็ขับรถขึ้นไปได้
ได้เออไป สวยนะเนี่ยจริงๆอะอยากจอดตรงนี้แล้วถ่ายรูปนะเนี่ย
ก็ถ่ายข้างล่าง
กดซูมอะแล้วมันสวยมันดึงฉากหลังเข้าอะ จอดไหม
จอดเดี๋ยวจอดก็จอด
จอด ให้ให้คันหลังไป
ข้างหลังมีป่ะ
นี่คันหลังไปแล้ว เออจอดตรงนี้ ถ่ายแล้วกดซูม อืม แม่ถ่ายเปล่า
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์
เออแม่มีคอนเทนต์ได้
เดี๋ยวไปถ่ายกัน ไปการ้อน
เฮ้ยชอบ โอ้เข้าใจมานะเธอสวยจัง
ก็พาคุณยายมาไงน้องยายเนาะ
เออ คุณยายรู้เลย
ยายรู้เรื่องอะไร
ยายรู้เลย สวยนะเนี่ย
หาเจดีย์
มาแล้วมันจะคุ้นใจคุ้นเพราะว่าดูคลิปก่อนแล้วค่อยมา
หาเจดีย์ชเวดากองข้างบนอ่ะ
ใช่ แบบนี้เราก็นึกว่าเอ๊ะมันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยมาเปล่าดู YouTube อ่ะ โอ้น่าถ่ายกับต้นนกยูงนะ
ก็ไล่อะไร
ถ่ายรำจังเลย
ไล่ราม หน้าตอนนิยมโดยมีฉากหลังเป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในโลก
เออ เอาไหม
ไม่เอา
บัง
ร้อน บางนะ
บังไม่เห็น
แต่ถ่ายใกล้ก็ไม่เห็นเต็มองค์เลย
ใช่ เล่นวายได้อยู่ จอดตรงนี้เนี่ยตาย
เอาดิ
เอาเอาเอา ซึบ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  ถ่ายคอนเทนต์จริงวะ ไม่ได้ กล้องนะกล้อง แม่เอากล้องมานะ กล้องอ่ะ ดีมากอาเจ๊ไม่ถ่ายเจ๊สมัครไม่ถ่ายเหรอ เนี่ยรอแต่อะไร ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น
หอดอ ไปไปก่อนจะขึ้นหอ อ๋อเห็นชื่อชบดอไม่ได้
คูณห้าใช่
ตรงกลางไกลไปอ่า อ่าหนึ่งสองสาม
ถือโทรศัพท์ใหม่ทำได้ดิ
เออทำไว้ ทำอะไรก็สวยไปหมด
อืม
บอกจะต้องมาโทรอะไรตอนนี้ ดาราเขากำลังทำคลิป
ดารามันถ่ายรูป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไป
ไปข้างบน
มันต้องได้สักรูป
เออไม่สักรูปเลย
มันต้องได้สักรูป
อุ้ยมหาบนมหาเจดีย์มีดอกอะไรสีแดงๆ
เออหางนกยูง อืม
แต่เราก็จองแล้วอยู่ดีนะ
อืม
ไปเดี๋ยว นั่นก็กำโมเขากลับไปบ้านด้วย แล้วก็เขาจะกลับมาบอกวินวันพฤหัส
เขาหยุดยาวอยู่แล้วพอดีเลย
อ่า
ตาย ตายจนหยุดยาวพอดีถือว่าเป็นบุญ
เดี๋ยวก็ไปงานศพก็แหละ
ถือว่าคุณ ยายและเตี้ยเป็นบุญ
จ้า กลับวันจันทร์ มามาเที่ยวสามคืนเลยอ่ะ
อุ้ยมุมนี้ก็สวยนะ
ใช่เอาอีก
ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์
เออเออ คนศรีมหาโพธิ์
ฟอร์จูเนอร์จอดจอดไป
คนมีลูกมีกระตังแล้วเว้ย
อ๋อ ไอ้ลูกโดมมันไม่ยอมมาบ้านก็รวย
โอ้เศรษฐีโดมรวยวิก
โอ้โห ซื้อกะหรี่ปั๊บทิ้งสี่ร้อย
แดกกันเป็นกัน
ฮะ
อุ้ย
เลยก็
ซื้อกะหรี่ปั๊บทิ้งสี่ร้อยอ่ะมึงคิดดูดิ
ดอกดอกชมพูมึงคุณยายเชิญ ถ่ายคลิปให้ยายตุ๊ก เปิดนี่เปิด
โอ้ย
เปิดกล้องเลยยายตุ๊ก
เยตุ๊กเปิดกล้อง โอ้ยออกไม่รอด กล้องไปไหนอ๋ออยู่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเดินหรือว่าอะไรเดินปะเนี่ย
อยู่นี่ก็พอ
เออเออ
ขึ้นเขาขับรถขึ้นเขา
อุ้ยดอกไม้สวยอ่ะ
อ่าเนื้อ
ถ่ายก็กล้องสวยกว่า
ล็อกรถได้ยัง
ยังเพราะเดี๋ยวมันจะไปไหน ขาดเบลไม่งั้นมันดัง
แมงวีตามมาเต็มเลยเนี่ย
ใช่ทำไมแมงวีถึงเยอะ
อืมดีที่หนูไม่ปกผม
ทำไมอ่ะ
ปกยิ่งกว่านี้อีก
ตรงไปแล้วเลี้ยวเออจะมีทางคุกบอก
ตรง
นั่นว่านะเจ้าค่ะ
พอจุดนึง อุ้ยเดี๋ยว ลืมดึงเบรกมือ
เบรกเลย เจดีย์ รถขึ้นได้
ห้ามจอดแบบนี้
เลี้ยวไปขึ้นเจดีย์
โอ้โหมันถ่ายคนเดียวพอแล้ว
เขาขึ้นทางปากพญานาค
อ๋อ
โอ้โห เป็นออฟอะไร
ออฟโรดด้วย
รถ
ดีนะเราเป็นรถ City โฟร์ Wheel
รถเก๋งโฟร์วีลสี่ใช่ไหม
ใช่ City โฟร์ Wheel นะคะ ตัวแรง ไปทุกที่ที่มีทาง วงเล็บทางที่ไปได้นะ โอ
ดอก้
โอ้ โอ้โห
แค่นี้เอง
ถึงแล้ว
ดอกไอ้ที่สวยเนาะ
อ๋อ
ดูอ่ะ มีแรงตก
ถึงแล้ว
เสียบเข้าไปใต้ลมอ่ะ
อ๋อ
เสียบได้
เออ
เออ
โอ้โห
โอ้ยเอาใจอีกตาหนูนี่ ถึงเหรอ
เนี่ย
ถึงแล้วคุณยาย
เอากล้องเกิ้งออกไปด้วย กล้องออกไปด้วย
จะถือไม่ไหวพี่
ไม่ไหวเอาอีก ชอบฟุ้งฟุ้งโอ้ยอะ โอ้โห
คุณยาย ก็จะเป็นสถานีตะโอ้หูอื้อเลย
โหเอ้ย กินเขานิดเดียวเอง
เออเขานี่เอง
อืม ดันมาสองอืดอื้อ
เออ
อีกแล้ว
ซากุระเมืองไทยสวย
โอ้ อ๋อเราอยู่หลังพระ
หลังมหาวิหาร
อืม ไปค่ะ ดันเนินมาสองอึด ไว้
ก็รอข้างล่างคุณยาย อะไรก็รอ มีไม่ค่อยมีอะไร
เมารถอ่ะ
เออรอข้างล่าง
โอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายมุมเดิมไหม มุมเดินลงเขาเนี่ยก็จะบาง ไม่เหมือนที่ลพบุรีนั่นน่ะ โอ้ สวยมาก โอ้ย
ตามมานั่งไหม อะไรอย่างนี้
ถ่ายรูปเราดีแล้วว่าดีโอ้เขาเช็ดลื่นแผลบเลย สาธุ ทำบุญ นี่มีแบงค์ยี่สิบ สาธุ เงินที่ข้าพเจ้าหามาด้วยความสุจริต ขอถวายเป็นพุทธบูชา สาธุ ขอให้บุญกุศลหนุนนำให้ครอบครัวข้าพเจ้า พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขความเจริญนะคะ สาธุ สาธุ อ๋อข้างในเขาเก็บอัฐิด้วย อัฐิ หลวงปู่สวัสดิ์ โอ้เช็ดลื่นจริงพื้นอ่ะ อืมพื้นสะอาดมาก ก็เดินขึ้น ได้แค่นี้นะ โอ้อยากถ่ายรูปกระดอกลีลาวดี
ลีลาปตีกันนะ
อืม นี่มุมนี้มุมนี้เธอ กล้อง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 
อันนี้ก่อนนะ
โอ้
เอาเด็ก
เอามา โอ้ยไป สวยมาก โอ้ยแต่ว่าอะไรรู้ไหมตะคริวจะกินว่ะ เดี๋ยวลงแป๊บนึงกว่าจะขับรถเนี่ย กินน้ำไม่ถึงนะ ใช้กล้ามเนื้อขามากแล้วตะคริวจะกิน เออ
อยากคุยกับหลานครับ
<laughs> ชึบ ชึบชึบ โอ้ย ไปจะไปต่อเมืองสีเทพนะคะ